ปิฏฐิทุกะ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ธรรมอันโสดาปัตติมรรคประหารเป็นไฉน จิตตุปบาทที่สัมปยุตด้วยทิฏฐิสี่ดวง จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉา สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมอันโสดาปัตติมรรคประหาร จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโลภะที่วิปยุตจากทิฏฐิสี่ดวง จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยโทมนัสสองดวง สภาวธรรมเหล่านี้ที่เป็นธรรมอันโสดาปัตติมรรคประหารก็มี ที่เป็นธรรมอันโสดาปัตติมรรคไม่ประหารก็มี ธรรมอันโสดาปัตติมรรคไม่ประหารเป็นไฉน จิตตุปบาทที่สหรคตด้วยอุทธัจจะ กุศลในภูมิสี่ วิบากในภูมิสี่ กิริยาอัพยากฤตในภูมิสาม รูปและนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมอันโสดาปัตติมรรคไม่ประหาร